ตัวจ้าซุ่มเตียงนี่ บึงเอ้ยมึงก็ซุ่มตามจุดแน่พี่
เบิ่งน้องลีซอเด้อจ้ายามแลงๆสิกลับเข้าบ้าน น้องให้น้องกินอาหารก่อนย่างเมื่อบ้านจ้า ก็สิฮอดบ้านก็
เฮ้ยตอนน้ำดูตัวกินให้หมดก่อน
ระยะทางจากทงไปบ้านก็ราวๆกิโลหนึ่ง
ป่าเป้าเตียงไอ้ตัวเป้าเตียง
ฮะ มา เออเอ็งว่าลูกกู
ไอ้เตียงไอ้เต้นอยู่กลางป่าเลย
เออ
เตียงเตะอยู่ตู้ละ
เออ
เออนางงู
ไอ้ตัวบิ๊กกูเนี่ย
ที่หารถตัว ว่าลุงบิดกุดบ่อย บิดบ่บิดอะไรแล้วบิดมิกมานึก เชิญยกทักคน
วันไหนจ้ากุมเนอยู่เฮ้ยจาก5 นาที
อาจจะปันไอ้จุมัวซุ่มคนนอกกูจะได้ลาตื่น
ปากนาอ้ออะไร ว่าอ้อนั่นเหรอใหญ่เลยใหญ่ดักลิก เนี่ยมันสักเตียงอ้อมนี่
เวลาเพียงจุมัวซุ่มหัวมันเอาจิยามตื่น
เออ
อาจจะยักอ้อตื่นหักคอย กูเกิดบนตีหนึ่ง
ไอ้5 นาทีโยงมือเคลือจนแต่5 นาที นำเสนอลีซอมากิน ข้าวปลาคือคนเฮาไปกินข้าวปลาน่ะล่ะจ้า ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้มีใจบุญ
เดี๋ยวเรา
ที่ทำบุญนำน้องช้างเด้อจ้าบ่มีหยังนำเสนอกับคือพาน้องมาพามาเบิ่งน้องกินหญ้าน้องอยู่นำทงจ้า ก็สิพากลับเข้าบ้านนี่จักหน่อยให้น้องกินหญ้าก่อนคราวหนึ่ง ย่างเข้าฮอดบ้านก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งพู้นละค่อยๆไปเนาะ จ้า
โอ้ยเจ็บผม อ๋อ
ว่าจาก็แน่โย มีทั้งภาษาส่วยภาษาลาวด้วยจ้าเว้านำ คนเลี้ยงกับภาษาส่วยเว้านำพี่น้องกับภาษาลาวเฮาจ้า น้องเริ่มใหญ่แล้วสิเป็นหนุ่มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยเลี้ยงน้องขอให้ บุญกุศลที่ซอยเลี้ยงน้องให้นำสู่อานิสงส์แห่งเลี้ยงช้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตขอให้มีโชคมีลาภ อย่าทุกข์อย่าจนประสบความสำเร็จนำชีวิตครอบครัวสุผู้สุคนเด้อจ้า เจ้าของในนามเจ้าของช้างก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำอวยพรให้ประสบความสุข อยู่ดีมีแรงกับชีวิตครอบครัว ให้ร่ำร่ำรวยรวยพอได้อยู่ เป็นแรงใจเลี้ยงน้อง
โอ้
ทางสิย่างกลับบ้านมันมีแต่หญ้ากับให้เขากินไปเรื่อยๆเนาะ กินไปนำแน่พักไปนำแน่ ไปเรื่อยๆเลยจ้า
เออน่าตอนจีนตอกจีนมุดได้เบอ là ra biết bắt bắt cắt cho mà xem là hả cái xoa tăng lắm rồiเลย อยากกินเลยเนี่ยกระดาษนะ ไม่ เตียดหนักเลย
เบิ่งก็เอาอันหญ้าไว้นำ งวงเพิ่นเนาะ
แล้วฟรีจ้าจ้าเบา
ก็จริงจ้าฮะจ้าก็จริงแล้วจ้าตาก็ จริงแล้วเรื่อง ตาก็ตรง ก็
ว่าคุยความกันโน่น
ขวางง่ายบ่เนาะมีเป่าขวางเจียงโปร ขวางง่ายบ่มักง่ายกับบืนง่ายๆ
ว่าเชื่อบุญเนื้อก็ดีไอ้บิ่งให้เยอะ แต่ใจกูมันนี่ เอาปอนมองก๊อกเตย
มื้อนี้ก็ขอนำเสนอพี่น้องซ้ำนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อ หลังจังพบพ้อใหม่เนาะค่ะขอสวัสดีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามติดชมเนาะ
ครับ
หวัดดีหน่อยจ้า ขอบคุณหน่อยค่ะทักทาย FC หน่อยค่ะ
ครับ
หวัดดีนะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอบคุณหลายๆจ้า